อรกตวบล็อกดอกกมรกดอวัวนยบโคกดีก่เด็ยี่ลกวลายเด็กยที่ดักสอรรค์เฮลโลเวฟฟัลซิบเร้ฮัไกย์ลอเสือก็ไม่นี่ตนี่ใหญ่หนอเวด้าบัคะาระไทยรัฐออนไลน์ปาพลาทเวดากอโคอนุทินชันวีรกคุลาปูกุเนอเวดาตะกุตะกลอบุบุตะบุบบ้าซาตนึ่ใหญ่ต่อกโคบัคะารกอเสอรโคเลอันเซียนอัเบกอคฟิา บ้ามูบาดาราก็เจ้เต้โอ้พูดไปได้เลยโอแทลเลยเอราวันเลยบอโกอาตาพูดเนาะบ้ากาลยตั้งแตดิเลนเนี่ยบ้าการไปด้เลยคอเซ็นเตอร์สแกมเมอร์คาสิโนออนไลน์อาตาพิตามาแค่ละก็เชดอลลาร์อาเซียนนะปู่เนี่ยก็จ้าเต้ดีต่อเลยเอาเวแล้วพูดก็เคลิ้นยต่เฮสโซย์กับมอโซอากระบะเกี่ยเวคสาบ้ามแตดิเลก็เจ้าเต้เนี่ยบัตตาเปวีเปนาบัตตา တီော်လော်အမေပွာတာခတ်စားလအတူလို့ပဲတရခြွေပဲဒါစုကောပျောတ်ခြွေပဲဒါစုအလောဝခြွေပဲဒါစုတာချိလ်လေအချောပဲဒါစုခေမိုးဒီးယံအခောဇာနဲ့အဝဲပတ်စာတော့မှာပဲတပတ်ဒဲတဲဝဲဒါဒီကောခွနုသီစေဝဲဒါပတ်တကွာမဲလပန်တော့တကပါတပလွတပခို့တောအိုးလလနဲ့စုဖို့ခွနတော့တကလည်းပါတတိညာင်ဘမ်တာဒွိလေပေါအောပွာတီဖို့ကောဖို့အချွတ်ခလေကနမူးမနော် บอปวดที่พวกก็วตาคุดตาซวยกกันเดลอเลคือเดือตานนงกสาเดือดซาเป็นูผันรูสิ้นผ้าดอกเปิดกอแค่ละเลยกกอจะเตปูกว่าคู่านักเลยแต่นี่เอาแววออท่อแวตอุ้โคลอะอาเซียนอาโพลิสแค่ละเชลอาเซียนอาเปิดกอโคให้อุ้ควดะเดือเวบกกปูเนาะดอกกมาสับากเต้วดะก็มาห่าเวแวเเเชดอก เวดาปเที่ยตสุลัโคโค่อตถทุตตาตออากาอเดออาเจลเจตบุอาอางอลิดอปกลุพ่อดดสิอาทอเวเมบัตสนาเกปวยละอาโอลสัตตัตปราพลนเมมเมเปโดะเม่เมเมบอร์บล็อกรัวสาตอานัตเลยบาสากพ่อเคลเมบัตส์นาเกะนอกัาเดวดาหมอตากพ่อฟาสิกกอาเวได้เมตาโอทอเวด้ ไปแต่ยะแล leadership ลาทอเวด้าหรือก็โคอนุทินอปูเตนิยายไปที่บ้านเดเมตาแลอคิยลายาชมมตาเลยอเวก็เชเตตากลื่ยก็โตตาเกลื่ยเนี่ยตุลลลกโตเวก็ทอเปลเลยอยาชมมืาดูอบาชมมพันนะเดออบมาเว่มเวกเนี่ยมนนอบ้ามตาดิแลปัวเลรัฐบาลไปกเต็ม ว่าเล่ก g ฟเ e r e อัตาประับราปุเนบ้เอบัสีเวเดตักีตามูเล e r เดคอสตเตอร์สีทกษตรกรเาอาัทีเลเนอัตอัตาจบบาักก็คอนุทิศสิน่เวตชดสนิเลยที่พกกอพลมือมสดสใหญ่เมต่มาดินเนีบเนพปลูกะที่รู้ก็เสียที่กอคู่นาาสิทธาดรสอสิทพิาอัลลอฮ์ละละกับปอตูล่าบ้าเมที่พวกอ เกี่เกับาเสุสมุดตนั่นิสมุดตปก็ด้เลยที่พพูนา่นนนคลสมุดโเลอเว้สิคือการกมาตาตตาลบัเลุเน้โอดอากีอาล้เลอเวสิชอเทวลุนโล่ตัวจีบสุเนี่ยเสียก็ราโอโก็จะเตะผดยบนลกวละอะเลุบบ้านเนแลมโตเปิดก็เนเปก็คืออนจี นะตากมะมะจะเจตะเมืองเนี่ยคือแวนะเสกะนะกาตุลออบะเวตสุเมเมสุเนี่ยตากมะออบาเนแพลนน่ะลอตากมะมีอูเนตะแพลนน่ะบาออนจีบาอะแวเนทิพะกะพุเปละบาเวตะดิเนี่ยโคตะเนเตนิยะอานุทิฉันวิรากุกตอปาพลาท่อเวโคณอะรูอะเสเหลือตะอุละกุปุชอบพลาท่อเวเขละคะเสดอดิทอกตอเนเกทิพะกะพุวะสันเนอะแวโอตะเอรลอออลลอนอกมะสกุตะเด ก็แต่มาละตำรวจอาเซียนเนาะอาเซียนอาเปิดกอแค่ละกช่นกับพ่อเจืดอกกะชบทนี่ชอบพลอมาหลอมมากุยเวลาคอเสเจออก็ชอเตปูเลอปอยเปดเลอเมียวดีเนาะลอะตาเราบลตออาคนนเมตตาละอาสก่นี่อดอกก็ลูเซิก่เไว้อตาเบ็เราเลอ တာထူတာတော့အိုချီအလယ်နဲ့မပခာနဲ့ဖော်ဝေကကစေပဲခဲနဲ့ကရှိလူကေတော့ကေတဘူတပ်ကောတော့နဲ့နဲ့ခြ ாக்குይ တော့ခေလကေပလာဘာတလီစေပါအဝေဒာနဲ့မေကောခိုအနုတီໂຊဝေဒာໂຊစပီရစ်ໂຊພາວာလက်တင်ຍາຍဖလာဝေဒခိခီလာလာເນလိုတັກຊော့လူသတော်ပါဖူကောဖိုးနော်ဖလစ်တီဟောဇာနေရဲ့အဲ့တော့ဟဲတဲပြလာကူတော့ပူပဲစေပါ ဝလာဘတလီကို over da le kunyo pukla na ge tegnu ku na khu tellu ge ba da ko be no yera ye ba ye ye tellu ge ba ta ko tho ba no pwa ga pwa ba no me me de dol le ye telapuk ku ye ma ne batali osi ko ba sadana ke bank hek da ge we ra aklo chi pwe we lo bank hi ke mu da no we na ne meta la ge akho da ne no tali ta lo po po leela a pla lo khosana jona weda อ่าคาสิโนออนไลน์ที่ผาเปบ้านดูเป็นล่อเจแต่ไม่ตดละบ้าตาสุตาซบาเนนนอชีก่ห่อเนมารดเจฟบหรอบ้ตาบ้ากวไม่ทิขืนนปะให้นาเรโดหรือว่าลูพ่อโชละนโดว่าไม่ให้นาเรโดไปพ่อนาตืขาลีเลนฮ่หนอโอ้แบลูกาแต่นาเกไม่กว่าอตาซอสใครว่าเราเวลเรอยู่ก็จะคนเละอัปลารอดูโลกเวเกมคาสิโนที่บ้านปิดตัวกินเตลีหนอ ກໍຄືອະນຸທິນກໍມາໄວ້ຊ້າກວ່າກະໂຕນີ້ຫຼໍອາເວເມຕັກຊອບພຸກໍພໍຊິບລຸດບໍ່ວ່າກໍແດບ່ວຍດາກ